สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ของวันที่สองเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะมาดูผลกันก่อนนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก เก้าห้าสี่หนึ่งสี่นะครับ เก้าห้าสี่ หนึ่งสี่ นะครับถือว่าวันนี้แนวทางเข้าที่เลขหนึ่งเนาะ นะครับ เลขห้าก็เข้านะครับ มาทั้งสองตัวเลยสำหรับลาวทีวี แต่ว่าเจาะไม่เข้านะครับผมเจาะที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าเนาะเข้าไปที่หนึ่งสี่ ส่วนห้าก็ ไม่ได้จับเนาะถ้าจับก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับจับได้ก็แค่ห้าเก้า ห้าเก้าก็ไปอยู่ในตำแหน่งด้านหน้านะครับไม่เข้านะครับ กับต่อที่ลาว HD นะครับผลออก เจ็ดศูนย์สามเจ็ดห้านะครับ เจ็ดศูนย์สามนะครับเจ็ดห้า อันนี้ HD หลุดนะครับ HD หลุด เด็กวิ่งโลดหลุดเลยนะครับ ส่วนตัวประกบก็ มาที่เลขศูนย์ นะครับมาที่เลขศูนย์ แต่ว่าไปอยู่หลักสิบเนาะวันนี้เลขศูนย์ ครับต่อที่ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก สามศูนย์สี่สี่หกนะครับ สามศูนย์สี่ สี่หก ก็วันนี้ก็ตัวประกบไม่เข้าเลยวันนี้ ก็มาเข้าที่หกวิ่งรูดเนาะ แล้วก็ตำแหน่งหก จะไปหกแปด หกเก้า หกสองนะครับ มาสี่หก ก็ถือว่าวิ่งรูดวันนี้เข้าสองแนวทางนะครับลาวทีวีกับลาวสตาร์นะครับส่วน HD หลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะนะครับสำหรับ HD ก็ตามจริงแล้วมันก็เดินมาหลายวันแล้วนะครับ กลับมาตามกันต่อนะครับ วันที่สาม กับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับวันนี้นะครับลาวทีวีนะครับเลขเด่นนะครับ ได้เก้ากับหนึ่งนะครับวันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่ง ใครชอบเลขเก้าจับที่เลขเก้านะครับ ตามจริงหนึ่งก็ระวังเจ็ดใครวิ่งรูดนะครับ แต่ใครวินมันก็มีอยู่ใน ตัวประกบอยู่แล้วนะครับเลขเจ็ด วันนี้ก็จับไปที่หนึ่งเจ็ดครับ เน้นในที่หนึ่งเจ็ดเนาะ ก็เจาะไปหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับใครชอบเลขเก้าก็เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ไปจุดนี้นะครับ เราไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD วันนี้เลขเด่นนะครับได้ห้ากับหกครับวันนี้ผมเน้นในที่เลขห้า ใครชอบเลขหกจับที่เลขหกนะครับก็จะเป็น ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ผมจับแล้วนะครับเหลือหกก็จะเป็นหกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ ว่าท่านจะวินเอาเลยก็ได้ หรือว่าจะยึดเลขเด่นเป็นหลักก็จับไปเลยหกชุดนะครับ วันนี้ตัวที่ผมจับให้ก็คือห้าสอง ส่วนสามตัวก็หกห้าสอง ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับเลขเด่น ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เน้นในที่เลขหนึ่ง ใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์ เลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ถ้าเป็นหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง แปดนะครับส่วนสามตัวผมจับไปที่ แปด สาม หนึ่งฉะนั้นตัวที่ผมจับให้ก็คือสาม หนึ่งนะครับ นี่คือแนวทางลาวสตาร์นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมนะครับก็จับเอาเลยนะครับวินเอาเลยเนาะนะครับศูนย์ หนึ่งเลขเด่นเอามาประกบใส่กับตัวประกบก็จะได้เลขห้าตัวนะครับแต่วันนี้ติดเจ็ดไปด้วยก็ท่านก็เพิ่มไปก็ได้เนาะเป็นหกตัวนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่สามเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ